อ่อมหวาย อ่อมหวาย อ่อมหวายใส่ปลาดุก ใส่เห็ด ใส่หมากหอย พุ้น เอาหวายลงไปแหละ
ก็ตักไปก่อนเลย
หวายขมๆ
ไปกินดิบก็ได้บ่หวาย
ปรุงหยังให้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ หวายอ่อนจักหน่อยก็ได้ที่ แล้วก็เอาผักกะแยงลงพี่น้อง ใส่เห็ดเฟือง เห็ดหูหนู หอย มีเบิดทุกเห็ดเลย เค็มแหละ
เค็มบัดนี้
มาแต่ว่าจางๆ จักหน่อย จักหน่อย หวายอ่อนก่อน เอาผักกะแยงลง
ก็บ่ขึ้นวะ บ่
หึ
บ่ออกวะ
ยังบ่ออก
ยังบ่ออก
แซ่บคัก นี่อ่อมหวาย คนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อ่อมเต็มหม้อพี่น้องนะ โอ้ย ปลาดุกก็มีพร้อม มีทั้งเห็ดเผาะ เห็ดเฟือง เห็ดกะรวม เห็ดรวม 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 มึงดูหวายอ่อนแล้วบ่
จักบาทละบาทเลย
จักหน่อย 100
โอ้โห
จะมันแซ่บหลาย ผิดแต่บ่ทันออกขมอยู่ ยังอยู่ซื่อๆ อยู่ มันทันละอ่อนอยู่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมใส่ปลาดุก ถ้าอ่อมใส่ดูกหมูก็แซ่บ ใส่ดูกหมูใส่ไก่เพิ่นว่าแซ่บเบิด ชิมปลาก่อน เพื่อสิปรุงก็เกือบเบิดหม้อ ชิมแล้วชิมอีก
จบคลิป
อันนี้บ่แม่นแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง แกงหวายอ่อมหวาย ใส่น้ำยานาง ใส่เห็ด ใส่หอย นัวแก พอแล้วบัดนี้จะผักกะแยงลง แต่หวายทันละอ่อนอยู่ เทผักกะแยงลงให้แหน่ ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักติ๋ว
อันนี้ได้เด้อ
ค่ะ
ไป
อร่อยลืมไม่ลงพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง หวายนี่บ่ได้กินหลายอันเทื่อแล้วแหละ หลายปีแล้ว เอานะของข่อยนี่ข่อยสิไถหนีไป
ตักไข่ควายครับ
เออ สิตักไข่ดอก ตักเอา เอา
เหม็นหอย
ตักที่ไหน
หอยได้บ่เน้นกินนะ อ่อมหอยพี่น้อง อ่อมหอยพี่น้องเอ้ย พอบ่เว้ย
อ้าวโธ่
อ้าว